สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูออฟนะคะ วันนี้ป หนึ่งทับสอง เรียนมาจนถึงวันพฤหัสแล้วสำหรับการบวกแนวตั้งนะคะ หวังว่าเด็กๆจะทำตามขั้นตอนที่คุณครูออฟอธิบายให้ฟังไปเมื่อสามวันที่แล้วนะคะ วันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่คุณครูจะยังคงอธิบายวิธีการทำให้เด็กๆทำตามขั้นตอนนี้นะคะ เตรียมไม้บรรทัดให้พร้อม เตรียมดินสอสมุดให้พร้อม แล้วมาเรียนกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ด นักเรียนก็เริ่มเขียนด้วย วันที่เลยนะคะ หลังจากนั้นเว้นบรรทัดหนึ่งเขียนโจทย์ว่าจงแสดงวิธีทำนักเรียนคะ ในแต่ละข้อเนี่ยอาจจะทำหนึ่งหน้าหนึ่งข้อก็ได้นะ เพราะว่าบางทีเนี่ยขั้นตอนแต่ละอันเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะ ใช้สมุดไม่พอนะคะอ้าวข้อที่หนึ่งวันนี้นะคะ โจทย์ก็คือเจ็ดสิบ สี่บวกสิบสองนักเรียนสังเกตนะครูจะเขียนตัวเลขเต็มบรรทัดนะคะ ให้นักเรียนเขียนเต็มบรรทัดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นบรรทัดต่อไปเขียนคำว่าวิธี ทำอ่านักเรียนตอบดังๆให้ครูอ๊อฟชื่นใจสิว่าตรงนี้ต้องใช้ไม้บรรทัดขีดกี่เส้นคะใต้คำว่าวิธีทำเก่งมากค่ะสองเส้นนะคะ เด็กๆของครูอ๊อฟเก่งจังเลย หลังจากนั้นตั้งโจทย์เลยค่ะเจ็ดสิบ สี่ บวก สิบ สองหลักต้องทำไมกันคะลูกตั้งให้ตรงกันอ่าถ้าไม่มั่นใจก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะขีดหลักมาอย่างนี้เนาะหลังจากนั้นเด็กๆพร้อมจะทำการบวกแล้วขีดกี่เส้นคะ หนึ่งเส้น สี่บวกสองทำไมเราต้องทำที่ สี่บวกสองก่อนเพราะสี่กับเลขสองเป็นเลขที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะการบวกหรือลบจะต้องเริ่มด้วยหลักหน่วยเสมอสี่บวกสองเอาสี่ไว้ในใจชูขึ้นมาสอง สี่แล้วห้า หกเราก็เขียนเลขหกลงไปเลยนะคะเด็กๆหลังจากนั้นมาบวกที่หลักสิบค่ะเจ็ดบวกหนึ่งเอาเจ็ดไว้ในใจชูขึ้นมาหนึ่ง เจ็ดแล้วแปดเห็นไหมคะง่ายๆพอนักเรียนบวกเสร็จแล้วตรงนี้ขีดกี่เส้นคะลูก เมื่อวานนี้คุณครูยังเห็นบางคนก็ลืมขีดห้ามลืมเนาะอ่าขีดสองเส้นหลังจากนั้นเขียนคำว่าตอ บ ตอบเก่งมากค่ะขีดกี่เส้นคะ สองเส้นเก่งมากค่ะทุกครั้งต้องใช้ไม้บรรทัดตรงตอบตอบนักเรียนเอาคำตอบมาเขียนเป็นเลข ไทยก็คือเอาเลข แปดสิบหก อย่าเขียนกลับหัวนะ อ่า เสร็จแล้วง่ายๆเลยใช่ไหมคะ หลังจากนั้นขีดเส้นเพื่อเป็นการบอกว่าเราทำข้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ การบวก เลขแนวตั้งไม่ใช่สิ่งที่ยาก แต่ต้องทำเป็นขั้นตอน เป็นระบบ เป็นระเบียบนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนจะได้คำตอบที่ถูกต้องด้วย แล้วก็วิธีการที่ถูกต้องด้วย คุณครูอ๊อฟก็ฝากไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปเจอกับข้อที่สองในโจทย์ที่คุณครูมอบไว้ให้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ